สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอน ทำ ด่านนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็มาบอกช่อง Khunnoo Story นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมาสอนหนูคนทำด่าน ทำห้าด่านนั่นเองแล้วก็ทำจุดฉลอง นี่ค่ะทุกคน รถซิ่งเปล่า ทุกคนค่ะ ถ้าผู้ติดตามเราครบ2,000นะคะภายใน อาทิตย์นี้ เราจะให้ ไอรินนะคะใส่ชุดบิกินี่เล่นน้ำนะคะอันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวเขาขี่รถซิ่งของเรานะคะประจำบ้าน ขี่รถซื้ออะไรก็ไม่รู้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เราก็มาอย่างที่เราต้องมาที่อย่างว่างเปล่าแต่ว่าทุกคนอาจจะ เลือกที่ ได้นะคะ อันดับแรกนะคะเราจะให้ทุกคนกดตรงนี้นะคะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็สามารถเลือกของได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะปุ่มกดของว่าอะไรนะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเรารู้เพราะว่าเราเข้าไปดูในที่เขาสอนทำนะคะ แล้วเราก็มารู้ในแบบการขั้นตอนแล้วแหละนะ แต่บางอันเราก็ยังไม่รู้นะ และก็ถ้าอันไหนรู้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาบอก ข่าวหน้าก็ได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้นะคะแล้วก็สามารถเลือกสีได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะตรงนี้คือเราจะเลือกอะไรก็ได้นะคะ นี่บันไดยาวขั้นเทพ เมื่อไรที่จะไปสวรรค์นะคะทุกคน เราไม่ได้ไปสวรรค์ เรามาทำด่าน5ด่านและมีจุดฉลองด้วย แล้วถ้าทุกคนอยากลบหรือว่าบวกหรือว่าเพิ่มเติมหรือว่าอะไรนะคะให้กดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะเดี๋ยวเราก็จะมาสอนสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านก็จะลำบากยากซะหน่อยนะคะแต่สำหรับด่านนี้นะคะไม่ค่อยยากนะคะ แล้ว ธีมในวันนี้ก็เป็นธีมธรรมชาติคือสายรุ้งและทุ่งหญ้า นะคะ ถ้าจะให้เป็นแบบว่าธรรมชาติจริงๆนะคะ เราก็ต้องแบบต้องมีดอกไม้ แต่ว่าเราขี้เกียจนะคะทุกคน อะไรจะตกอีกแล้วต้องใช้วิธีเก่า ขั้นเทพ โอเคค่ะก็มาทาสีกันเลย แล้วทุกคนดูตอนนี้ทุกคนกดติดตามยังคะ เตรียมกดติดตามกี่กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่มีคนติดตามเลยเราก็จะไม่ มาสอนสร้างบ้านเนาะ แล้วขอคนดูประมาณ 1,000 คนขอพูด ขอ คนติดตามประมาณ20 คน ถ้าถึง20 คนนะเดี๋ยวเราก็จะมาสอนสร้างบ้านด้วย ส่งสร้างบ้านแบบง่ายๆนะคะทุกคนแบบว่าใช้วิธีมาประกอบนะคะ คือเราจะทำสอง ชั้นด้วย ถ้าถึง20 คนจริงๆนะตกแต่งด้วยเนาะ ถ้าถึง15นะคะก็ทำแต่บ้านแต่ไม่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ แล้วกำลัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ด่านที่เท่าไหร่เนี่ย ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวค่อยนับ ในขนาดนี้นะคะทุกคนแล้วก็กำลังตั้งใจทำด่านค่ะ ขนาดตอนเราพากเสียงในตอนมืดนะคะนี่ รบกวนเสียงน้องเราด้วยนะคะพอดีน้องเราดูโทรศัพท์ นี่ด้วยนะคะ ว้าว ทำไมมันเริ่มสูงขึ้นสูงวะทุกคน มันได้อะไรหรอ สายรู้มากค่ะแม่ ถ้าทุกคนจะทำสายหนูแบบเราทุกคนไม่รู้สายหนูโทษก็จดสิบเลยนะคะเรียงตามลำดับเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนถ้าวันนี้ทุกคนมีคำคมนะคะทุกคนพิมพ์มาเลยเดี๋ยวเราอ่านให้เลยนะคะ ถ้า10 คนนะคะเดี๋ยวเราจะอ่านให้นะคะ ถ้า10 คนมารัวๆๆๆๆก็จะไม่รู้ว่าจะอ่านได้ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย ว้าวใส่ลูก สวยมากเลยค่ะ เราจะประมาณ ม่วงไปถึงแดงก็แล้วกันนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปถึงแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าจะไปถึงเขียว ถ้าทุกคนอยากลุกนะคะ จะลุกแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะทุกคนต้องดูให้จบนะคะใครดูไม่จบก็ฟังอะไรไม่รู้เรื่องแน่นอน เพราะว่ายังไม่จบแค่นี้มันยังจะมีอีก มันต้องดูนะคะ เพราะว่ากระจกทุกคนไม่รู้หรอกว่ามันใส่สีตรงไหนบ้าง กระจกมาใส่ที่ สองสีค่ะ มันใส่ได้กี่ มันใส่ได้สองสีนะคะทุกคน อะไร ขอข้างล่างนู้นนะคะทุกคน พอดีว่าบ้านเราน้ำท่วมนะเฮ้ย ไม่ใช่ พอดีเราเอาน้ำใส่ไว้แล้วน้ำมันเต็มอะค่ะ เต็มก็ย้อยลงมานะคะ ย้อยหยับย่าอยู่ค่ะ แล้วเราขอสัมภาษณ์ทุกคนหน่อยนะคะ ทุกคนอยู่โรงเรียนอะไร แล้วชื่ออะไร แล้วฐานะคุณเป็นยังไง และอายุเท่าไหร่ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดนตรีให้แล้วนะคะทุกคน ขี้เกียจพากย์เยอะแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกำลังจะหาประตูที่เป็นกระจกนะคะ ที่แบบใส่สองสีนะคะ ตอนนี้เจอแต่กระดานอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วอะ เป็นแบบสองอันแบบเป็นกระจกนะคะทุกคน เจอแล้วค่ะ ประตูเลื่อนจะกระจกเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเรียงกันแล้วก็ทำเป็นสายรุ้งเลยนะคะ ประตูกระจกสายรุ้งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ไปทำจุดแบบว่าอะไรนะ จุดชนะนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ สี่ด่านไปที่เรียบร้อยแค่ด่านเดียวนะคะ หวานแล้วก็คิดอยู่นะคะว่าจะเอาด่านอะไรดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างตรงนี้เลยนะคะ เอ้ย เรายังไม่ทาสีอย่างนี้นะ bye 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 bye.